วันนี้พามาที่สวนทุเรียนอีกนะครับ มาดูความชื้นนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบ กว่านิดนึงนะครับ ก็อาจจะมีฝนนะครับวันนี้ ได้ฝนมา สองสาม รอบแล้วนะครับ ต้นนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะแตกยอดนะ กิ่งกระโดงพุ่งนะครับ ใกล้จะท่วมหัวแล้วนะครับ สิ้นเดือนนี้ก็จะ เก้า เดือนนะครับ ผมปลูก สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ เดี๋ยวไปดู ต้นที่แตก แต่มันแตกไม่พร้อมกัน แต่ว่ามันก็ ใกล้เคียงกันนะครับ เรื่องแมลงนะครับ ตอนนี้เอาอยู่แล้วนะครับ แมลงนะสบายแล้ว นะครับ ใคร สนใจว่าใช้อะไรฉีดนะครับ อินทรีย์ชีวภาพนะ ทักมาได้นะครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะครับ ในขณะที่ใบสวยนะครับ ใบออกดีนะ หญ้าข้างล่างนะครับ ก็สวย สวยกว่าทุเรียนก็หญ้าเนี่ยแหละครับนะครับ ใบ อาการขาดธาตุสังกะสีนะครับ ก็หายไปนะครับ ก็จะมีร่องรอยนะครับ ร่องรอยของแมลงนะครับ ซึ่ง แก้ไขไม่ได้แล้ว ก็คือต้องรอชุดใบชุดใหม่นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ มันสวยนะครับ แต่เพียงแต่ว่า แมลงกินซะพรุนเลยนะครับ ก็ต้องรอใบใหม่แล้วแหละนะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้ว เนี่ยต้นนี้ต้นเล็กนะ ผมจะมีอยู่สอง สองต้นนะครับ ที่เป็นรุ่นเดียวกันกับต้นโตนะครับ มีปัญหาระบบรากนะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาแล้วนะครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้ ต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งนะ เดี๋ยวก็คงตามเพื่อนทันนะครับ ต้นนี้ ก็ไม่ได้เข้าสวนมาสองวันนะครับ เพราะว่าฝนตกไม่ต้องเปิดน้ำประหยัดน้ำประหยัดไฟนะครับ ก็เลยพามาดู นะครับ คิดถึงทุเรียน เป็นความสุขเล็กๆนะครับ ก็ ตอนนี้ เราคงจะฉีด สี่ห้า วันนะครับ ฉีดครั้งหนึ่งคงจะปล่อยนานไม่ได้นะครับ ในเรื่องของแมลง ทุเรียนนะครับ ตั้งแต่ปลูกนะ มีผู้รู้บอกว่าถ้าเราทำชุดใบนะครับ และดูแลใบให้ ให้สมบูรณ์ทุกใบนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชุดใบนะครับ ก็จะสามารถ ได้กินได้นะครับ มีลูกได้นะครับ ก็จะไปยากอีกทีก็คือช่วงของการทำ ดอกทำลูกนะครับ อันนั้น ต้องเป็นนะครับ ไม่เป็นก็คือ ไม่ได้กินนะครับนะพันธุ์ดูไบนะครับ อาจารย์ว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบผมให้ ทุกวัน อาทิตย์ละครั้งนะครับก็คือเจ็ดวันให้ครั้งหนึ่ง ส่วนปุ๋ยที่ใช้กับ ต้นก็ สิบห้าวันครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ขยับสิบห้าวันครั้ง ก็ แต่ว่าต้องขยันมาดูแลนะครับ รอดไหมไม่ทราบเนาะ วัดดวงลุ้นยาวๆนะครับผมบอกแล้วว่าทุเรียนโคกดงยาง ไม่ดังก็ดับนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามเข้ามาชมนะครับขอบคุณครับ